สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
ช่อง
PKT Channel
PKT Channel ครับ วันนี้เราจะมี
ครับผม
การไปล่าวัตถุดิบของเรา
ที่ไหนตุ้ย
ที่ แม่น้ำครับ
แม่น้ำชี
แม่น้ำชี
ถูกต้องไหม
แต่ว่าต้องติดตามชมครับว่าเราจะไปหาอะไรที่ปั๊บชอบที่สุดอ๋อ
กูเดาออกเลยว่าอะไร แต่ว่าเดี๋ยวให้เขา รอลุ้นดีกว่า
ใช่
ครับ
วันนี้เป็นเมนูพิเศษจากแม่น้ำชีนะครับลองดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไร
แม่น้ำบวช
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปครับประมาณพันลี้
ใช่ครับกำลังเดินทางกลับมาวันนี้ก็มีน้องจาก กระบี่เนาะ
หนุ่มหล่อจากแดนใต้นะครับ
เป็นถือว่าเป็นน้องรักผมมากเลยนะครับคนนี้
ครับ
มีอะไรนี่แบ่งปันกันดีมากคนนี้
รักเขารักของ
<laughs> โอเคครับ
ครับผม
โอเคเนาะโอเค
เดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวไปลุ้นกันเจอกัน
เฮ้ยเอาเลยเลยตามไปตามไปเนั่นจากนี้ละจากนี้ละตามไปเออตามไปเลย
ตามไปตามไปตามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 จี้เข้าไปจี้เข้าไปเร็ว
ตามเลยตามเลยติดเลยติดเลยติดเลย
เร็วเร็วเร็วบอกจอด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 ไปเลยเร็วตามไปตามไปตามไป
จอดจอดจอด
เฮ้ยเฮ้ยใกล้ละใกล้ละเขาเบรกเขาเบรกเขาเบรกเร็ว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  เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวันนี้นะครับพวกเราก็
วันนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนวะ
เข้าป่าดิ
งง
ฮะ
เข้าป่า
เข้าป่า
ใช่
วันนี้เข้าป่ากันนะครับ
ไป ไปเลยดีกว่า ลุยหลอด
ไอ้พอดีผมว่าพี่อะไรยังอยู่
ไปครับ
เอาไม่เอาลำโพงไปด้วยป่ะ
โอ้โหทำไม
ตอนนี้พวกเราจะตาม
ตามคุณลุงนะครับนายพรานนะครับ
คุณลุงคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าคือใครนะแป๊บนึง เฮ้ย อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ไอ อบตแม่น้ำชีทวนนะครับ นี่ครับ
ไป
มาครับตามดูว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ
ลุงล่ะ ก่อนมาก็ต้องไหว้หน่อยนะครับเคารพสถานที่ เคารพสถานที่หน่อยนะครับ
โอ้ ทำไมน้ำลึกจังครับ
โอเคถึงละนี่แหละครับ
แต่ว่าเข้าลงทุนเลย
แม่น้ำสี
โอ้นี่ครับ
มันลงบ่ได้นี่มันน้ำมันเลิกน้ำมันเป็นร่องน้ำเวลาเขาสูบน้ำ
อันนี้มากับลุงนะฮะ นี่แหละครับ
สูบน้ำเข้ามา
โอ้ลึกอยู่เนาะลุงเนาะ
เออเลิก
ลึกตรงนี้ลึก
นี่มันสายเบ็ดได้สายเบ็ดเขาบกูนะ
อ๋อ
อืม
โอ้โห
สายเบ็ด
เปลือกสีเหลืองบ่ครับ
ตอนนั้นน้ำมันท่วม
เออโอ้น้ำมันท่วมถึงนี่เลย
โอ้โห
ครับ
นี่ท่วมขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมดาเวลามันขึ้น
มิดมิดมิดเลย
นี่ขนาดว่าน้ำลงนะนี่
เออนี่
ใช่
ดูดิ
ขนาดน้ำลงนะ
ใช่ต้องไปหา
ดูเห็นไหมโกนๆนู่นน่ะนี่ถือว่าน้ำลงนะครับ
น้ำหน้าแล้งนี่ เนี่ยเป็นน้ำหน้าแล้งไปลงทางนู้น
ไปโอเคเราตามลุงไปเลย
เอาไอ้มันจะบ่ใหม่บ่พ่อนั่น น่า
โอ้มันสุดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลยเนาะโอเค ไป
ที่ Channel นะครับวันนี้ เรามาป่ากันนะครับเรามาจะทำอะไรเดี๋ยว
โอเค
เรามาล่าวัตถุดิบ
อยากให้ทุกท่าน ใช่ไหม
เราจะมาหา
วัตถุดิบอะไรครับ
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่า
รู้กันดีกว่าครับ
ใช่
โอเค
เอาละครับตอนนี้นะครับเราต้องทำการเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเราจะลงน้ำนะครับเดี๋ยวไปดู แอบดูนะครับว่าตุ้ยแอบดูว่าตุ้ยถ่าย นี่ครับโอ้นี่ตุ้ยทำอะไรครับโอ้แอบเป็นชุดนะครับโอ้ขาวโบ๊ะเลย
ไทยใหญ่เลย
นี่ครับ นี่เป็นชุด เดี๋ยวตุ้ยถอดเสื้อไหม
เรา
ไม่ถอดครับ
จะไปล่าวัตถุดิบ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดนิดนึงใช่ไหม โอเค
รอไอ้ ปั๊บบ้างครับ ถามพี่ป้องนะฮะ
เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยนะ
โอเค
ชุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
พร้อมลุยไหนหาหน้ามาดีพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไหน
แปลงร่างเฮ้ยไม่แปลงดีกว่าเอาชุดนี้แหละ
โอเคไป
ครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับการแต่งตัวเราก็เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะลงน้ำนะครับ ก็คือเราก็มีเขาเรียกว่าที่ใส่วัตถุดิบนะครับนี่เราซ่อนไว้อย่างดีเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ตุ้ยดมนะครับตามมาเลยครับตามเลยมาตุ้ย นี่ เตรียมไว้ให้เรียบร้อย
อะไร
นี่ครับก็เตรียมให้ตูดมันดมตูด
ไปลุย
ไปเอาละครับตอนนี้เราตามลุงไปเลยนะครับคนนี้ลุงเขาบอกว่ามีเรือนะครับอันนี้คือหมวกกันแดดกันฝนกันลมนะครับมีหมดทุกอย่าง มาตามกันมาครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในป่าจริง
ดมดิ
ล็อกรถเลยไหม
ต้องมากับผู้ชำนาญ ไม่ใช่แบบว่า ต้องทำอะไรที่ปลอดภัยด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทะเลอะทะล่าไม่ได้
ถุงยางเนี่ยผมพกถุงยางตลอด
เออ
นี่ครับต้องพกถุง
เขาเลี้ยงวัวแล้วเนี่ย
โอ้นี่ครับเราเจอรอยเท้าสัตว์ป่า นี่รอยเท้าสัตว์ป่าเราไปดูซิเผื่อเราจะเจออะไรบ้างนะครับ น่าจะสัตว์สีเท้านะครับอันนี้ ฮัลโหลพี่
รอยควายดิสัตว์
นี่โอ้โหนี่ โอ้
รอยควาย
ควายนะควายป่านั่นควายป่า เรามาดู
เอาเรือนี่เราจะสูบออกไปเราก็ขับได้หมดแล้วเลย
ใช่ เรือ โอ้โห นี่ครับ
อืมใช่
ท่านใดสนใจนะครับตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าคันคายรีสอร์ทนะครับก็คือว่าสามารถมาใช้บริการได้เลยตรงนี้ฟรีนะครับ
<laughs> ดู
บรรยากาศก็ดีดีนะครับตรงน้ำเนี่ย
ดูนะครับทางลงก็ประมาณนี้อันนี้คือ นี่คือแม่น้ำชี แม่น้ำชีก็
แม่น้ำผู้หญิงบวชครับแม่น้ำชี
แม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลก็จะไหลมาประจบกันใช่ไหม ลุงว่า
นี่ไง
ส่วนข้างใต้ คนพื้นที่เขาเล่าให้เราฟังนะครับว่า
เฮ้ย
ข้างใต้จะเป็นพื้นที่แบบว่า
อย่าไปเล่า
มันไม่ใช่พื้นเสมอนะเว้ยมันเป็นพื้นเหมือนคลื่นเขาบอก
เป็นแอ่งกระทะแอ่งกระทะ
ใช่ คนไหนที่อยากจะลงไปก็ต้องศึกษาเลยนะไม่ใช่ว่าเราต้องดูด้วย
อันนี้คือสายระวังสายระเบิดนะ
ความปลอดภัย นี่ครับถึงเรือละอันนี้
เราอยู่ที่เรือไททานิกนะครับ
เฮ้ย กูเหนื่อยไป
ฮะ
<laughs> นี่ครับ
ยืมเนี่ยเรานี่ห้วยไพ่พร้อมนี่เข้าไปนี่
อ๋อ
เขาถาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เอิ้นเอา
เขาจะว่าตัว
เอาว่ากันเขาบอกอยู่ใกล้ๆนี่ก็สิบอกเขาเจ้าดอก
เออ นะลุงเนาะ
นี่ครับ
ใกล้ๆนี่
ในเรือ
นี่แหละวันนี้เราจะลงเรือไปเลยนะ
ตอนนี้นะครับเราจะ ยืมเรือโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของนะครับ
ใช่
บอกเจ้าของเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเขามาเจอเขา
ไม่กลัวเพราะเรามีลุง
ต้องขอยืมก่อนนะครับผมอันนี้
ต้องขอยืมก่อน
ใช่
ยืมก่อน
เรามีลุง
ใช่ครับ เรามีลุงที่จะรับผิดชอบนะครับ
ขอ
ในตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวพ่อเขาเจ้าก็ขอเขาเจ้า ได้ยี่ดอก
ครับครับนี่
โอเคครับ เราจะได้รู้แล้วว่าวัตถุดิบที่เราหากันคืออะไรเดี๋ยวเราไปตามลุงแล้วก็เชฟปั๊บเชฟตุ้ยเชฟไทย
โอ้เจอแต่หอยตายจริงๆ
ลงไปดูนะครับ ไปปั๊บมึงจะลงไปหาอะไร
อ๋อวันนี้จะหาวัตถุดิบของที่ผมชอบมากที่สุดครับ
ไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
อะไรคืออะไรคืออะไร
นี่มันจะช้า
ฮะ
คืออะไรที่ชอบที่สุด
อางับอางับ
<laughs> ไอตัวแสบ
อะอะไร
มันจะช้า
เออไปเลย
มึงรู้ ไปแล้วครับไปเลยไปเลย
<laughs>
เหยียบ
มันมีนั่นนะมีไม้นะพี่
เออนี่เจอแล้วหอย
ระวังนะเว้ย
หอยหรือหิน
หิน
ขอบคุณลุงด้วยครับวันนี้ลุงพาพวกเรามา
ขอฝากขอฝาก
โอเค
เดี๋ยวไพ่ให้
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไปขึ้นเรือ
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
มันมีแต่หอยตาย
นี่จะหอยตาย
<laughs> เหยียบไม้เหรอ
เหยียบพี่ปั๊บ
<laughs> โอ้ช็อตนี้สวยเลย
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
<laughs> จะมีปั๊บ ไปมานี่
ที่เราจะได้ก็ตรงนู้นแหละ
เอาตรงนู้นไป
อย่างอื่นเลย
เราจะไปตรงนู้นกัน
ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนู
เอาออก้แล้วใครพายเรือไป
น นะครับ
ขึ้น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 
ปั๊บขึ้น
ปั๊บขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คิงอะขึ้น
ไปเลยลุงผมชำนาญน้ำอยู่
มันถีพลิกเลย
เมื่อไพ่นอนนี่ยืมเลยเด้อไปนี่นี่ เมื่อ จับอีกที เอามาสิลมมาสิลม
เฮ้
มาสิลมเลย
เอาล่มแล้ว
สิลม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเนี่ยสิลมเอาออกเอาออก
ออกลงก่อนไหม
น้ำออกก็น้ำออกน้ำออก
น้ำออก
โอ้เราเกิดเหตุการณ์
ตอนนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะฮะ
ไม่
ไม่ขึ้นลงมาขึ้นไอ้นี่เอา
เรือล่ม
เรือล่มในหนองทองจะไปไหน
เฮ้ยไอ้รองเท้าเสียแล้ว
โอ้ซ้ำอีก
ขาออกขาออกโอ้ย เนี่ยสิลมเลยไปบ่ได้เลยบาดนี้ เนี่ยสิลมนะ
เดี๋ยวนะครับ
เหยียบไปหมดเหยียบไป
ขาออกขาออก ใส่ละหอยเอาไปใส่แน่ครับ
เรือล่ม
เดี๋ยวบอกเอาดิตัวนึง
เดี๋ยว ลุง
นะครับเดี๋ยว โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่คือวัตถุดิบนะครับที่ผมชอบนะครับ
อะไร
โทรศัพท์ไม่อยู่ในกระเป๋า
หอย
<laughs> ตัวนี้นี่
เอาโทรศัพท์มาสิ ล่องสิลงตกน้ำเด้อโทรศัพท์ตกน้ำเลย
ครับลุง ครับผม
ให้หมดรู้ว่าจับเลย
มือเดียวก็ได้นี่ หอย แต่ว่าไม่มีใน
มีที่ตักช่วยป่ะ
โอเคตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ลงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ลุงนะครับ นี่ก็3เสือ4เสือ
เดี๋ยวให้แต่ลบละทิ้งกับ เดี๋ยว พอเดี๋ยว จะลบลงแต่ว่ามันอ่ะ ฮะ
เอ้าเอ้ยปั๊บไอสัตว์ตกใจ <laughs> ผมจะลงเก็บด้วยนะฮะ มันสุดยอดครับ
กาบแล้วลงไปเอาหอยกาบ
เออนั่นก็ได้นั่นก็กินได้
ทางฟังทางคุณบ่
เก็บซากโหงว่ะ เดี๋ยวมันไปไม่ได้ครับเพราะมันจะลึกมากเลยเราต้องเก็บกล้องเราก่อนไปเก็บกล้องก่อน
โอเคนะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน
เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งครับ
เดี๋ยว หาหลักก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเข้าไปเจอกันตอนเก็บเสร็จเลย
ไปฟังสั้นไปห้อง
โอ้ ตอนนี้เสียวมากเลยครับ เสียวมากเลยครับ ดูครับ ดูครับดู
เยอะอยู่
อะไรของจริง วันนี้มาแบบว่า วันนี้ก็มาได้เรียนรู้จากลุงเยอะเลย
วัดอยู่ทางไหนบ่เห็นบ่
นะครับ
นี่วัดตรง
เขาไม่หาปลาเหรอ
นู่นข้างหลัง
เราก็ล่องแม่น้ำชีเนาะ
อ๋อแต่ว่า
ล่องมาหาหอย หาหอยอยู่แม่น้ำชี
เขามีสมอมีอะไร
ครับผม
ตุ้ยตุ้ย ตุ้ย
ว่า
เราหาอะไรนะ
หาหอย
หาหอย ตอนนี้เราต้องอยู่นิ่งๆครับไม่งั้นเรือจะล่มนะครับ
นิ่งๆ
ใช่ ห้ามสั่นครับ ห้ามกระตุก
ตอนนี้ยังไม่กล้าพูดถ่ายทำเขาเก่ง
ใช่ครับ เราพลาดไปหลายฉากเพราะว่าเก่งครับ เพราะว่ามันลึกมากเลยน้ำ
ปั๊บปั๊บปลาอะไรน่ะอยู่ในนั้นน่ะ
อะไร
น่ะอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในเกงอ่ะ
โอ้นี่
<laughs>
นี่มันเป็นการเก็บพิเศษ
โอ้โห
หอย
เมื่อกี้คนเดียวเลยนะหม้อเนี้ย
เออกินคนเดียว หอมมากเลย
<laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ
เองก็ขาด
มันสุดๆจริงๆนะครับ แม่น้ำชี
เอาละครับตอนนี้เราก็
แม่น้ำชีบ้านเฮานี่แหละครับ อันนี้ก็ที่เห็นเป็นทรายก็น้ำลดนะฮะ น้ำลด
ตอนนี้เราก็จะถึงฝั่งแล้วเนี่ย
ช่วงนี้น้ำลด
ดูดีดิ
ลดถึงประมาณเดือนไหนตุ้ยเดือนหน้าเนาะ
เฮ้ยอย่าเอียงอย่าเอียง
โอเคครับแค่นี้ก่อน โอเคตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ลงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ลุงนะครับ นี่ก็3เสือ4เสือ
เดี๋ยวหาจะลบเหรอทิ้งกับ เดี๋ยว เดี๋ยว จะลบลงแต่ว่ามันอ่ะ ฮะ
เอ้าเอ้ยปั๊บไอสัตว์ตกใจ ผมจะลงเก็บด้วยนะฮะ มันสุดยอดครับ
หอยกาบแล้วลงไปเอาหอยกาบ
เออนั่นก็ได้นั่นก็กินได้
เอาทางฟังทางคุณบ่
เก็บซากหงว่ะ เดี๋ยวมันไปไม่ได้ครับเพราะมันจะลึกมากเลยเราต้องเก็บกล้องเราก่อนไปเก็บกล้องก่อน
โอเคนะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน
เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งครับ
เดี๋ยว หาหลักก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเข้าไปเจอกันตอนเก็บเสร็จเลย
จิ้มลงไป
สวัสดีครับก็เรียบร้อยนะครับพ่อกันนิดนึง
จ้าจ้า
ครับวันนี้ก็มาพ่อนะครับสุดยอดเลยครับ ครับผม <laughs> ไปเลยไปดูไอ้สามเสือ ว่า เขาได้อะไรกัน
ทีเด็ดทีเด็ดเอาไปใช้อ่ะ
แป๊บนะครับแป๊บนะ ผม
เจอแล้ว โอ้โห
ดูกันเลยครับ
เดี๋ยวไม่ได้ต้องให้
ว่า เขาได้อะไรกัน <laughs>
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเจอแล้ว
ไปเลยลองน้ำไปเลย ปั๊บได้อะไรอ่ะ ตุ้ยไทย
ใช้โชว์หน่อย
โอ้โหต้องไปดูใกล้ๆนะฮะ
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โห
ฮะโอ้หอยใหญ่มีแต่หอยใหญ่ใหญ่ โอ้
ไอ้ปั๊บชอบหอยใช่ไหม
ชอบหอยครับ หอยเนี่ยนะ
<laughs> โอเค
เยอะเลยนี่
เยอะเลย
ใช่
ใหญ่
ในตัวใหญ่ดูดิ
ตัวใหญ่เบิ่มเอ้ยเบิ่มเบิ่มไงโอ้
ไปขึ้นได้ละ
ระวัง เดี๋ยวถืออันนี้ไว้เดี๋ยวพี่ลงไป
นี่แหละครับก็คือวัตถุดิบที่เราจะเอาไปทำวันนี้นะครับ
เดี๋ยวโอ้โหจับขากูทำไมเนี่ยอ่ะ
เอาไปทำอะไรดีวะ
ไทยไหน เอาไทยไหนใส่
ฮะ
เดี๋ยวไทยคีบอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ฮะ
เอาไปเฮ็ดอย่าง
เดี๋ยว
ลวกจิ้ม
วัตถุดิบเดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
เราไปคิดก่อนนะตอนนี้เราไม่รู้
โอเคเดี๋ยวไปคิดก่อนดีกว่า
ตอนนี้หอยบาดตีนไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปขึ้นข้างบน
โอเคครับเดี๋ยวก็
เดี๋ยวเราก็
จะไปแล้วนะครับ
จะเสร็จแล้ว
โอเค
แป๊บหนึ่ง
ดูโอ้โหดูบรรยากาศฟ้าก็ฝนมาแล้ว ก็
เนี่ยครับ
โอเคครับไหนครับปั๊บขึ้นได้แล้วครับเชิญเลย
ไป
เอาปั๊บ
ฮะ
ขึ้นสิ
ขึ้นอะไร
เอาขึ้นเลย
เฮ้ยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่ โอ้โห
อะไร
โอ้โห เต่างับหรือเปล่าวะ
เอามึงเอาเต่ามาด้วยเหรอปั๊บ
เฮ้ยปลาฝาหรือเปล่าวะหัวปลาฝา
หัวผมฟ้า
จะไปถ่ายอะไรฮะ
นี่จะมาแล้ว
โอ้ยได้เต่าขึ้นมาด้วย
ไหนดูเต่าตุ้ยดิ
น้ำ
พอแล้วไม่ต้องถ่าย
โอเคครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนทำเมนูเลยฝนมาแล้ว
ใหญ่เลยกูฮะโอ้โหอีกทีนึง
โอ้ยดี โอ้มึงนี่มันเหี้ยจริง โอเคครับเดี๋ยวไปเลยไปเราขึ้นมาแล้ว
โอ้โหมึงไม่แอบเปลี่ยนกางเกงนี่ โอ้โหมันก็เปียสิมึงจะเอาอะไรนั่ง เอาละครับ โอ้โหตอนนี้พวกเราก็ จะเปลี่ยนชุดกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้หอยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ไปดูกันนะครับ
ลง
ไปกันละ อ้าว
ตอนนี้เราก็จะมา ล้างหอยนะครับ
เพราะว่าอันนี้ครับนี่ครับหอยที่เราได้มาทั้งหมดโอ้โหโคตรเยอะเลยนี่ เราไม่ได้ซื้อนะเราไปเขาเรียกว่างมไม่ใช่งมนะไปอะไรนะ
ไปงมนั่นแหละ
ไปงมมาแหละงมก็งมนี่ฮะนี่ฮะ
ล้างก่อน
ล้างก่อนเนาะ ล้างเสร็จเราจะทำอะไรต่อเนี่ย
ขี้โคลนออกให้หมดแล้วเราก็จะนำไป อะไรปั๊บ
ตุ้ยมันจะทำการผัดใช่ไหม ผัดพริกแกงป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็แต่ว่าเราก็จะไปลวกจิ้มไอ้นี่ซีฟู้ดด้วยเนาะ
วันนี้2เมนูด้วย
ใช่ใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนทำเมนูเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ